มาโกหนุ่มชาวอิตาลีที่เติบโตในครอบครัวคริสเตียนและใช้ชีวิตอยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เขาเคยมีพฤติกรรมที่ห่างไกลจากศีลธรรมก่อนจะได้พบกับชาวอิตาลีคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นมิชชันนารีคริสเตียนแต่ได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม การพบกันครั้งนั้นนำเขาเข้าสู่การค้นหาความจริง จนเขาได้ลองเข้าไปละหมาดในมัสยิดที่ตั้งอยู่ท่ามกลางสิ่งยั่วยวนทางโลก ท่ามกลางเสียงเพลงทะลุกำแพงและความวุ่นวาย เขากลับสัมผัสได้ถึงความสงบอย่างแท้จริงในละหมาด เขาพูดกับตัวเองว่าถ้ามีพระเจ้านี่แหละคือวิธีที่ถูกต้องในการอธิษฐานต่อพระองค์ เขาเริ่มตั้งคำถามกับศรัทธาเดิมของตนว่าการเชื่อโดยไม่แสวงหาความจริงเพียงพอแล้วหรือคำตอบของเขาอยู่ในอัลกุรอานและในที่สุดเขาประกาศการเข้ารับอิสลามพร้อมกับตั้งชื่อใหม่ว่า Muhammad Macro Muhammad Macro เล่าว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาหันมาสนใจศาสนาอิสลามนั้นจริงๆแล้วไม่ได้เกิดจากสิ่งสวยงามที่เขาเห็นในตอนแรกแต่กลับเป็นเพราะมีบางกลุ่มคนที่พยายามทำให้เขาเกลียดศาสนานี้พวกเขาย้ำภาพลบของอิสลามผ่านข่าวเกี่ยวกับการก่อการร้ายความรุนแรงและความเกลียดชังจนทำให้เขาอดสงสัยไม่ได้ว่าสิ่งที่เขาได้ยินมาตลอดนั้นจริงหรือไม่ความสงสัยนี้เองที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเขาเลือกที่จะไม่เชื่อตามคำบอกเล่าไม่อ่านบล็อกไม่ฟังสื่อแต่หันไปอ่านอัลกุรอานด้วยตัวเองเพื่อค้นหาคำตอบแท้จริงว่าอิสลามคืออะไรเมื่อมาโกได้ลงมืออ่านอัลกุรอานด้วยตัวเองสิ่งที่เขาพบกลับกลายเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับทุกอย่างที่เขาเคยได้ยินหรือถูกสอนมาโดยสิ้นเชิงแทนที่จะเป็นศาสนาแห่งความเกลียดชังอิสลามกลับกลายเป็นศาสนาแห่งแสงสว่างและความสงบภายในใจเขาเริ่มเข้าใจว่าภาพลักษณ์ด้านลบที่ถูกเผยแพร่อย่างต่อเนื่องนั้นเป็นผลมาจากความจงใจบิดเบือนสารแท้ของศาสนาสิ่งนี้ทำให้เขานึกถึงถ้อยคำหนึ่งในอัลกุรอานที่กล่าวไว้ว่าพวกเขาต้องการจะดับแสงของอัลลอฮ์ด้วยปากของพวกเขาแต่อัลลอฮ์ประสงค์จะทำให้แสงของพระองค์สมบูรณ์แม้ว่าพวกปฏิเสธศรัทธาจะไม่พอใจก็ตามมาโกรู้สึกว่าเขาเริ่มใกล้ชิดกับศาสนาอิสลามมากขึ้นเรื่อยๆเพราะอิสลามคือศาสนาเดียวที่เปิดโอกาสให้เขาพูดกับพระเจ้าโดยตรงโดยไม่ต้องผ่านนักบวชหรือพึ่งพาพิธีกรรมใดๆเขาไม่จำเป็นต้องเข้าไปในห้องสารภาพบาปหรือบอกความผิดของตัวเองกับมนุษย์คนใดเพราะในอิสลามมีเพียงเขากับพระองค์แค่สองต่อสองช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าตัวเองได้อยู่กับพระเจ้าอย่างแท้จริงคือในความเงียบสงัดขณะที่หน้าผากของเขาแตะพื้นจุดที่ความเย่อหยิ่งทั้งมวลมลายหายไปและสันติสุขที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นในหัวใจเขาบอกว่านี่คือความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ที่สุดระหว่างมนุษย์กับผู้สร้างไม่ต้องผ่านคนกลางไม่ต้องมีพิธีพร่ำสอนเพียงแค่ความสำนึกความจริงใจและความหวังในความเมตตาของพระองค์และความเมตตานั้นก็ถูกยืนยันไว้อย่างชัดเจนในอัลกุรอานซึ่งกล่าวว่าโอ้บ่าวของข้าทั้งหลายผู้ที่ล่วงเกินต่อตัวของพวกเขาเองอย่าสิ้นหวังจากความเมตตาของอัลลอฮ์เถิดแท้จริงอัลลอฮ์ทรงอภัยบาปทั้งหมดข้อความนี้กลายเป็นเครื่องยืนยันในใจเขาว่าไม่มีใครต่ำเกินไปสำหรับการได้รับการอภัยตราบใดที่เขายังหันกลับมาหาพระเจ้า
อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้มาโก้ยิ่งแน่ใจว่าเขากำลังเดินเข้าใกล้ศาสนาอิสลามมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือความบริสุทธิ์และไม่เปลี่ยนแปลงของคัมภีร์อัลกุรอาน เขาประทับใจในความจริงที่ว่าอัลกุรอานเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เพียงเล่มเดียวที่ยังคงสภาพเดิม ทุกถ้อยคำทุกอักษร ตั้งแต่วันที่ถูกประทานลงมาจนถึงวันนี้ไม่เคยถูกตัดทอน เพิ่มเติม หรือดัดแปลง ไม่มีฉบับใหม่ ไม่มีฉบับแก้ไข ไม่มีฉบับปรับปรุง ไม่มีฉบับใหม่ที่มาแทนของเดิม มาโกชี้ว่าไม่ว่าคุณจะเปิดอัลกุรอานที่อิตาลี สเปน ออสเตรเลีย หรืออังกฤษ ข้อความทุกบรรทัด ทุกตัวอักษรยังคงเหมือนกัน เขาเห็นว่าสิ่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการถอดความหรือการตีพิมพ์ แต่คือหลักฐานอันหนักแน่นที่สะท้อนถึงการปกป้องของพระเจ้า และความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ถูกบิดเบือนตามกาลเวลาสำหรับมาโกนี่ไม่ใช่แค่ความถูกต้องทางประวัติศาสตร์ แต่มันคือสัญญาณของความจริง เขากล่าวว่า คุณรู้ไหมว่าเด็กหลายล้านคนทั่วโลกสามารถท่องจำคัมภีร์นี้ได้ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ใช่แค่บางตอนหรือบทสำคัญสำคัญ แต่ทั้งเล่ม ทุกโองการ ทุกถ้อยคำ ไม่มีหนังสือเล่มใดในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรม ศาสนา คัมภีร์ หรือเอกสารทางวิชาการ ที่ได้รับการจดจำอย่างสมบูรณ์แบบในระดับที่กว้างขวางเช่นนี้ มาโก้มองว่าสิ่งนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนของความพิเศษ และความเหนือธรรมชาติของอัลกุรอาน พระเจ้าทรงให้คำมั่นไว้อย่างชัดเจนในอัลกุรอานเองว่า แท้จริงเราเป็นผู้ประทานการตักเตือนนี้อัลกุรอาน และแน่นอนว่าเราจะปกป้องมันไว้สำหรับเขาแล้วนี่ไม่ใช่เพียงคำกล่าวทางศรัทธา แต่เป็นคำสัญญาที่เขาเห็นว่ากำลังเป็นจริงอยู่ตรงหน้า และผ่านกาลเวลาหลายร้อยปี ที่ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้เลย หนึ่งในเกณฑ์สำคัญที่ใช้ตัดสินความจริงของศาสนา ก็คือความบริสุทธิ์ของคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่ศาสนานั้นอ้างอิง และอัลกุรอานเป็นเพียงเล่มเดียวที่มีคุณสมบัตินั้นอย่างสมบูรณ์ มาโก้กล่าวว่าในแนวคิดของศาสนาคริสต์โดยเฉพาะเรื่องตรีเอกานุภาพ หรือพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นหลักคำสอนสำคัญของคริสตศาสนา แม้ว่าคริสตศาสนาจะประกาศตนว่าเป็นศาสนาเอกเทวนิยม คือเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว แต่ในทางปฏิบัติกลับสอนว่าพระเจ้าแบ่งเป็นสามภาค ซึ่งรวมเป็นหนึ่งเดียวในเวลาเดียวกันสำหรับมาโก แนวคิดนี้ไม่สอดคล้องกับความหมายของเอกเทวนิยม ทั้งในแง่ของตรรกะ ภาษาศาสตร์ และเทววิทยา เขาเห็นว่าตรีเอกานุภาพนั้นไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการนับถือพระเจ้าองค์เดียวอย่างแท้จริงได้ เพราะเมื่อแยกออกเป็นสามองค์ภาค แต่ละองค์กลับถูกอธิบายว่ามีสถานะของพระเจ้าอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว ในมุมมองของเขา ความเป็นหนึ่งเดียวของพระเจ้าตามแบบของศาสนาอิสลาม จึงชัดเจนกว่า และมีความเป็นเอกภาพที่สมบูรณ์ ไม่มีการแบ่งภาค หรืออธิบายแบบซับซ้อนที่ขัดแย้งกับเหตุผลพื้นฐาน
เขาตั้งข้อสังเกตว่าชาวยิวบางคนมองว่าพระเยซูเป็นเพียงผู้แอบอ้างศาสดา ถึงขั้นลบหลู่แสดงความไม่เคารพต่อพระแม่มารีด้วยซ้ำ ในทางกลับกัน เขาพบว่าคริสเตียนจำนวนไม่น้อยกลับเลือกที่จะเป็นมิตรกับชาวยิว แม้จะรู้ว่าพวกเขาปฏิเสธและดูหมิ่นบุคคลสำคัญที่คริสเตียนเองยกย่อง ที่น่าแปลกใจกว่านั้นคือ คนกลุ่มเดียวกันนี้กลับมีท่าทีเกลียดชังชาวมุสลิม ทั้งที่ในความเป็นจริง ชาวมุสลิมให้ความเคารพอย่างสูงสุดต่อทั้งพระเยซูและพระแม่มารีสำหรับมาโค ความย้อนแย้งนี้ทำให้เขาต้องตั้งคำถามกับความเป็นกลางและความเข้าใจทางศาสนาที่สังคมส่วนใหญ่มีต่ออิสลาม มาโคได้อธิบายต่อว่า ชาวมุสลิมไม่ได้ปฏิเสธพระเยซู ตรงกันข้าม อิสลามให้การยอมรับพระเยซูในฐานะศาสดาที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง ที่พระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งขึ้นมาอย่างมีเกียรติ พระเยซูเกิดจากแม่มารีผู้บริสุทธิ์ โดยไม่มีพ่อ เป็นการกำเนิดที่มหัศจรรย์ ซึ่งเกิดขึ้นด้วยพระประสงค์ของอัลเลาะห์โดยไม่มีสิ่งใดเกินความสามารถของพระองค์ ไม่เพียงเท่านั้น มาโคยังเน้นว่า พระแม่มารี มาริยัม ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้หญิงที่บริสุทธิ์และมีเกียรติที่สุดในประวัติศาสตร์ ถึงขนาดมีซูเราะห์หนึ่งบทในอัลกุรอานที่ตั้งชื่อตามเธอโดยเฉพาะ ในสายตาของมาโค สิ่งเหล่านี้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ชาวมุสลิมรักและเคารพทั้งพระเยซูและพระแม่มารีอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ในระดับบุคคล แต่ในระดับคำสอนของศาสนาโดยตรง ดังนั้น มาโคจึงอยากฝากคำถามไว้ให้ทุกคนลองคิดด้วยใจที่เปิดกว้างว่า ใครกันแน่ที่รักและเคารพพระเยซูกับพระแม่มารีอย่างแท้จริง และใครกันแน่ที่ปฏิเสธท่านทั้งสอง